เป็นพลังงานจิตที่เป็นคุณวิเศษแท้ด้วยประการฉะนี้ ข้อ 481 โลกุตระคือ ผู้มีอุเบกขาในเทวะ ซึ่งตรงกันข้ามกับเดียรถีย์ที่หลับตาปฏิบัติ ก็จะยิ่งมีเวทนา สัญญา สังขาร ยิ่งช้า ยิ่งเฉื่อย ยิ่งนิ่ง ยิ่งอยู่เฉยๆ ไปอย่างพาซื่อ กัมมัญญาคือ ยิ่งมีอุเบกขา ก็ยิ่งมีจิตที่เป็นกลาง จิตที่ว่างๆจากกิเลส จิตที่บริสุทธิ์จากกิเลส จิตจึงยิ่งมีความแววไว ปราดเปรียว แคล่วคล่อง ชำนาญทั้งเจโตทั้งปัญญา ทั้งสองเทวะ ธรรมะสอง เพราะจิตยิ่งเป็นสมาธิขั้นอุเบกขา จิตนี้ก็ยิ่งเป็นกายปัสสัทธิ หมายความว่ากิเลสยิ่งสงบจากเวทนา สัญญา สังขาร ที่เป็นเจตสิกสาม สงบจากกิเลส เจตสิกยิ่งสะอาดจากกิเลสยิ่งยิ่งคือ ปริสุทธา ปริโยทาตา มุทุ กัมมัญญา ปภัสรานั่นเอง คำว่ากายจึงไม่ใช่ไปหมายเอาร่างที่เป็นสรีระภายนอกเลย แต่ผู้มีจิตเป็นอุเบกขา หรือกายที่เป็นปัสสัทธินั้น จึงหมายเอาความสงบของกิเลสที่ไม่มีในจิต สรีระภายนอกยิ่งปัสสัทธิ หรือยิ่งอุเบกขานั้น สรีระก็ยิ่งเร็วไว ปราดเปรียว คล่องแคล่ว ทั้งกายวิญญัต ทั้งวจีวิญญัต ผู้มีสมาธิที่สัมมาทิฏฐิของพุทธจริงๆ จึงไม่ใช่คนที่หลับตาเข้าไปมีอุเบกขาห้าอยู่ในภวังค์ คือภพภายในจิตที่หลับตาอยู่แน่นอนที่สุด เพราะสมาธิของพุทธไม่ต้องเข้าสมาธิออกสมาธิ เหมือนสมาธิของเดียรถีย์ทั่วไปเลย ตั้งแต่ฝึกปฏิบัติไปจนกระทั่งบรรลุสมาธิสมบูรณ์ถึงขั้นวสวัตตี ยังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้อย่างเลิศยอดดีสุด ข้อ 482 ผู้บรรลุธรรมมีทั้งความรู้และความจริง ผู้พิสูจน์ความจริงตามพุทธธรรมของพระพุทธเจ้าได้แท้ จึงจะพ้นอจินไตยสี่ พุทธวิสัย ฌานวิสัย กรรมวิบาก โลกจินตา อจินไตยคือทั้งความรู้ทั้งความจริง ที่ผู้บรรลุธรรมเกิดแล้วมีแล้วจริงในตน ถึงขั้นเป็นวิสัยโน่นทีเดียว แล้ววิสัยมันคืออะไร วิสัยมีได้ทั้งสองแบบ วิสัยที่เรากำลังหมายถึงนี้คือ โลกุตระธรรมนะ ไม่ใช่แค่วิสัยในความเป็นโลกียธรรมเท่านั้นนะ วิสัยคือ สภาวะของความรู้และความจริง ที่ผู้ได้เริ่มการอาศัยความรู้และความจริงนั้นมาก่อนแล้วในชีวิตเป็นเบื้องต้น ต่อมาตนเองก็มีความรู้และความจริง เจริญเพิ่มขึ้นจากอาศัยจนเป็นนิสัย ความรู้และความจริงที่มีสะสมอยู่ในสันดาน และเพิ่มจากนิสัยจึงจะเจริญสูงขึ้นก็เป็นวิสัยได้ และยังมีสูงสุดทั้งอนุสัยโลกียะ และอนุสัยโลกุตระ ที่ต่างก็เป็นอนุสัยอีกนะ ซึ่งเคยอธิบายผ่านมาบ้างแล้วว่า อนุสัยที่เป็นโลกียะนั้น มันคือคนยิ่งมีอวิชชาฝังในใจลึกแน่นหนาหนัก ดังนั้นกิเลสที่มีฝังลึกอยู่ในจิตก็ยิ่งมากขึ้น ที่เป็นเรื่องต่ำสุดๆของความมีกิเลสในจิต กิเลสยิ่งหนายิ่งมาก ไม่มีที่สุด แต่อนุสัยที่เป็นโลกุตระนั้น มันคือคนยิ่งมีวิชชา ดังนั้นกิเลสที่มีฝังลึกในจิตก็ยิ่งน้อยลง ที่เป็นเรื่องสูงสุดๆของความไม่มีกิเลสในจิต ถึงที่สุดหมดสิ้นกิเลสเลย ภาษามันคำเดียวกัน แต่สภาวะของธรรมมันชี้บ่งความเป็นไปตรงกันข้ามกันเลย วิ่งไปคนละทิศ 180 องศา ตั้งหลักกันดีๆ ทำความเข้าใจกันให้แม่นๆ ลึกๆ ตรงๆ โลกียะเป็นเรื่องของคนที่ยิ่งมีอวิชชา ส่วนโลกุตระเป็นเรื่องของคนที่ยิ่งมีวิชชา ความเป็นอนุสัยของคนผู้มีอวิชชา จึงสุดขั้วที่ไม่มีความรู้ในความเป็นเทวะ หรือไม่รู้ในความเป็นธรรมะสอง ตอนนี้จะขออนุญาตผ่านไปก่อนแล้วกัน ข้อ 483 พุทธศาสนาเป็นประชาธิปไตยที่วิเศษยิ่งของตัวเอง ผู้ปฏิบัติธรรมสัมมาทิฏฐิแท้ก็จะจัดการเวทนา 108 สำเร็จผลมาตามลำดับ จนถึงขั้นบรรลุเนกขัมมสิตอุเบกขา เนกขัมมสิตอุเบกขานี้เองที่เป็นฐานจิตแท้ของความเป็นนิพพาน ซึ่งจะเจริญด้วยคุณวิเศษห้า คือความเป็นปริสุทธา ปริโยทาตา มุทุ กัมมัญญา ปภัสรายิ่งยิ่งขึ้น ด้วยการปฏิบัติอาเสวนา ทำซ้ำ ภาวนา ทำซ้ำตามที่เราทำได้มีการเกิดผลมาแล้วนั้นนั่นแหละ พหุลีกัมมัง กระทำให้มากๆเข้าไว้ เป็นการรักษาผล หรืออนุรักขณาปทานนั่นเอง จนกระทั่งเจริญอเนญชาภิสังขาร บริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้น ผู้มีภูมิธรรมนิพพานได้แล้ว แต่เพราะเรายังดำเนินชีวิตต่อไปอยู่ ยังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสาร จึงมีอุเบกขาธรรมแบบพุทธนี้ อาศัยไปกับชีวิต แล้วก็มีชีวิตทำงานช่วยมนุษยชาติให้ได้ประโยชน์ ตามที่เรามีได้แล้วนี้ด้วยอีก ซึ่งมันเป็นอุตริมนุสธรรมแท้ๆ เกิดพหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ อย่างเป็นประชาธิปไตยอันวิเศษจริง จึงเป็นโพธิสัตว์ ผู้รื้อขนสัตว์ หรือช่วยประชาชนจริงแท้บริสุทธิ์ใจนี้ไง พุทธจึงคือศาสนาที่เป็นประชาธิปไตย อันมีคุณวิเศษสามที่ครบคุณสมบัติของธรรมวิเศษได้แก่ 1. พหุชนะหิตายะ 2. พหุชนะสุขายะ 3. โลกานุกัมปายะ คือ 1. เป็นผู้ทำประโยชน์แก่ปวงประชาชนมนุษยชาติ 2. ทำความสุขแก่ปวงประชาชนมนุษยชาติ และ 3. ช่วยเหลือสังคมมนุษย์ หรือรับใช้ชาวโลกอยู่แท้ คุณวิเศษทั้งสามนี้นี่แหละคือ ประชาธิปไตยจริงๆ อันเป็นคุณธรรมที่วิเศษยิ่งของมนุษยชาติ ซึ่งเกิดในสังคมปวงประชาชนชาวไทย มีศาสนาพุทธมาตั้งแต่เกิดประเทศไทย จึงชื่อว่า ประชาธิปไตยแบบพุทธหรือแบบไทยๆซึ่งมีคุณลักษณะแบบไทยๆดังกล่าวนี้ ประเทศไหนเขาว่าเขาเป็นประชาธิปไตยมันก็แบบของเขา เขาก็เรียกตามลักษณะที่เขามีกันมันก็ของเขา ตามนั้น ประชาธิปไตยแบบไทยมันก็เป็นของไทย ที่สำคัญเราได้แบบอย่างมาจากพระพุทธเจ้า สถาปนาประชาธิปไตยของพระองค์ ที่มีคุณสมบัติพหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ โลกานุกัมปายะ ตามที่ยืนยันมานั่นไง มันไม่ใช่เป็นของผู้บริหารเผด็จการ เพื่อผู้บริหารและพรรคพวกผู้เผด็จการ โดยผู้บริหารเผด็จการจริงไหม และที่ยอมรับกันเป็นสากลก็ตาม มันจริงยิ่งสมกับที่เชื่อถือกันว่า เป็นของประชาชนเพื่อประชาชน โดยประชาชนแท้จริงไหมล่ะ ก็ตรวจสอบเอาความจริงกันเถิด ก็พึงตัดสินกันด้วยความเป็นความมีจริงเถิด ที่ฟังจบไปแล้วนั้น เป็นการอ่านหนังสือเสียง เรื่องคนจนที่มีแบบเล่ม 2ยังไม่จบ โปรดติดตามข้อ 484 ถึงข้อ 502 หน้า 291 ถึงหน้า 314 โปรดติดตามรับฟังในคลิปหน้านะคะ
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับชมรับฟังหนังสือเสียงเรื่องคนจนที่มีแบบเล่ม2โดยพ่อครูสมณะโพธิรักษ์หน้า 291 ถึง 314 ข้อ 484 ถึง 502 ให้เสียงโดยน้ำเพียงใจขอเชิญท่านรับฟังได้ณ บัดนี้ค่ะ
ข้อ 484 ประชาธิปไตยที่วิเศษยิ่งของตัวเอง การทำเวทนาสองให้เป็นเวทนาหนึ่งได้นี้เป็นความจริง นี่คือเวทนาเป็นที่ประชุมลงในมูลสูตรข้อที่ 4 เมื่อทำเวทนาสองให้รวมลงสำเร็จเป็นอันเดียวกันกับเวทนา หรือเป็นเวทนาหนึ่งได้ จิตจึงจะสะสมตกผลึกเป็นสัมมาสมาธิที่เป็นสมาธิแบบพุทธอย่างถูกต้อง มูลสูตรข้อ 5 ซึ่งไม่ใช่การสะกดจิตแบบสมถะหรือ meditation ตามที่ทำกันอยู่ทั่วไปนั้นแน่ๆ เห็นความแตกต่างกันให้ชัดๆ การปฏิบัติสมาธิที่ถูกต้องตามมูลสูตรนี้ ซึ่งจะมีสติเป็นพลังอำนาจใหญ่ อธิปไตย อย่างสำคัญ มูลสูตรข้อ 6 และมีปัญญาเป็นความรอบรู้ที่เหนือชั้นโลกิยะ อุตระ สำคัญยิ่ง มูลสูตรข้อที่ 7 จึงจะเกิดประธานปะมุขะที่เป็นสัมมาสมาธิ จึงจะเกิดสัมมาวิมุตติที่เป็นแก่น สาระ มูลสูตรข้อ 8 ผู้บรรลุธรรมขั้นวิมุตติอย่างนี้จึงจะชื่อว่าผู้อมตะ ผู้ไม่ตายแล้วตามมูลสูตรข้อ 9 เป็นผู้จัดการกับเทวะหรือธรรมะสองกันได้อย่างเก่งวิเศษจริงๆ โดยเฉพาะทำให้มีก็ได้ ทำให้ไม่มีก็ได้ หรือทำให้เกิดให้ตายได้ทั้งนั้น จึงชื่อว่าผู้อยู่เหนือความตาย เพราะเป็นผู้ไม่ตายแล้ว อมตะที่แท้จริงในความเป็นศาสนา ที่รู้จักรู้แจ้ง รู้จริงกับความเป็นวิญญาณโดยแท้ และจัดการกับวิญญาณได้จริง ผู้เป็นอมตะบุคคลได้แล้ว จึงสามารถจะตายก็ได้ จะเกิดก็ได้ ที่เป็นเรื่องของการเกิดการตายในจิตสุดวิเศษลึกล้ำ ซึ่ง